ปู่จ๋าสาธุจ้า
จ้า
ครับสาธุครับ
กราบสวัสดีช่องพรพารวยสุพารวยและไก่ยังก็ละนี่
คนมักไปครับ
คนมักไปแสดงว่าบ่อยู่เงินนี่ <laughs> คนมักไปกับคนมักเลาะนี่
คนมักไว้คนมักหล่อ
คนมักไปกับคนมักเลาะมันบ่ค่อยมักอยู่ท่วงกับคนเดินทางเนี่ย
ค่ะ
มันจะไปของมันอยู่ตลอด เมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีลูกเต้าเล่าหลานพากันมายามมากับบ่มาซื่อๆเอาของมาถวายนำนี่มา
ลุกไปลุกไปนะคุณหน่อย
เอารบกวนมาให้พ่อ
อืม
ของมาถวายให้เห็นพร้อม
อืม
เทียนธูปดอกไม้บูชาเอามาลูกมา พอจุดก็ให้ลูกสว่างสวัยเด้อหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อม
สาธุ
ในครอบครัวเฮือนซ่านนั่นแหละ
ค่ะ
ไอ้บุญมาวัฒนาใหญ่
อืม
ไอ้คำคูณคำคูณ
ค่ะ
พ่ออยู่นี่ก็บ่ได้ไปไสดอก คันออกจากบ้านก็มันหาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ลูกศิษย์ลูกหาโลด
ค่ะเมื่อวานนี้ตั้งใจมาแต่เมื่อวานนี้พ่อก็เลย
บ่อยู่ไปพัฒนา
ค่ะ
แม่ป้าผัวเราเสีย แล้วบัดนี้ปู่บ่ได้ไป เพราะว่าเป็นหยังเราก็จูจ๋าหาแลนคนมันตายกับท่านหันเนาะ
ค่ะ
ลมฟาดพื้นตายแม่ป้าน่ะแม่ป้าเพ้นเราบอกเลขถือประจำ
โอ
จากตัวงวดนั้นพ่อได้03ได้303มันก็ออก03งวดนั้นน่ะ
้ ค่ะ
เราก็ถือประจำก็พอดีไปก็เลยโอกาสได้ไปให้กำลังใจกัน
ค่ะ
ไปให้กำลังใจเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็เลย ไปขอโชคขอลาภนำเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ได้ให้อยู่
ค่ะ
เพิ่นก็ให้มาอยู่กับใกล้ๆเคียงกันนั่นล่ะแต่ว่าเฮาก็บ่อยากเว้าหลายมันเป็นเรื่องของเพิ่นเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะพ่อ
มื้อนี้ก็ดีใจเห็นลูกเห็นเต้ามา ค่ายากช่วงนี้พ่อน
ค่ะ
ยากนำผัวเมียบัดทายามกินดองบ่คือจะบ่มาเอิ้นกูเป็นคำ บัดทายามครอบครัวแตกแยกซะมาเอิ้นเอากูแท้
<laughs> เอา ค่ะวันนี้ก็สิขออนุญาตบาดคำพ่อถามจักหน่อยเด้อบัดนี้พ่อคือ10บ้านซาหาบ้านลือคือว่าผู้ลางคนนี่ผัวไปมีเมียน้อยจังซั่นจังซี่ผัวนอกใจจังซี่เห็นว่าพ่อสิซอยเพิ่นได้บ่จังซี่นะคะ
อันนี้ ก็ต้องมาพิจารณาเบิ่งก่อนนี่ลูกว่า
ค่ะ
มันหนักไหม
ค่ะ
มันเบาไหม มันใช่ไหม
อืม ค่ะ
เขาต้องมาพิจารณาว่าอยู่กันมาเท่าไหร่มีสายพันธุ์ผูกคอไหม
อืม
สายพันธุ์ผูกคอหมายถึงว่ามีทายาทไหมมีลูกนะ
ค่ะ
มีลูกมีเต้านำกันบ่ขันสิ่งใดที่พอช่วยได้พอเฮ็ดได้ก็คือจังครูจังหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
อาเจ้าก็เดินทางมาจากสปป.ลาวพุ่นล่ะเอ่ยซื้อบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เดินทางมาจากทางไกลก็มาผัวเคยอยู่กันมา10 กว่าปี หนีไปมีแม่น้อยหอยแม่หลวง
ค่ะ
หน้าเมียก็ไปจากเบิ่งมันเห็นหน้าเมียมันเป็นผีเป็นยักษ์เป็นเปรตไปจับแขนจะคือจังไฟใหม่มันก็สลัดหนี
อืม
บ่เข้าใกล้เข้ากายหยังผู้เมียก็น้ำตาย้อยหอยยามยางก็ได้ยินข่าว
ค่ะ
พ่อนี่แหละก็มีคนแนะนำมาเนาะเพราะว่าทั้งลาวพ่อเคยไปเฮ็ดแล้วนะ
ค่ะ
มันคืนกันมาหลายคู่
โอ้ค่ะ
ก็เลยข้ามมาหาพ่อพ่อก็เลยเฮ็ดให้คืนแรก
ค่ะ
ให้มากอดเมียจากคนที่ฟึดผัวอันฟึดเมียหนีน่ะ
อืม
ให้มากอดเมียมากอดมาหอมแก้มเมียทั้งไห้ทั้งน้ำตายังก็อยู่ดีมีแห้งได้ล่ะลูกหักเอาสวด2 คืนหนึ่งได้น่ะ
อืมให้ว่าสองคืนได้ผลเนาะพ่อเนาะ
นี่คืนที่3อันนี้มันภูมันเป็นคู่ที่มันสามารถคืนมากันได้เร็วคือวันแต่ถ้าเกิดวันแข็งนี่ก็ต้องสู้กันในจังหน่อยลูก
อืม
สมัยตะกี้เจ็ดป่าซ่าวันนี้พ่อไปนอน
ค่ะ
ป่าซ่านี่บ่ได้ก็หันหัวไปทางไม่ไปป่าซ่าไม่แต่ส่วนมากบ่ทันได้ฮอดเจ็ดป่าซ่าจักเทื่อดอกฮอด3ป่าซ่ามันก็ขึ้นมา
โอ้ค่ะอ้าวฝากให้ผู้กำลังเดือดร้อนเรื่องผัวเมียเนาะพ่อเนาะ
ขึ้น ไฟไหม้ครอบครัวนี่มันทุกข์ใจจะได้ลูก
ค่ะอ๋อ
ไฟไหม้เฮือนไหม้ซ่านไหม้บ้านไหม้ซ่องเรื่องผัวเมียนี่พ่อเป็นอย่างที่เห็นเคยเห็นน้ำตา เคยเห็นน้ำตาเมียตัวเองสมัยตะกี้ปูว่ามันธรรมดาเด้
ค่ะ
<laughs> บัก800,000คือกันเด้ สมัยเพิ่นเป็นพระเอกหมอลำมันบ่ล่ะแย่งกระจกเข้าไปแล้วก็ทู่มันคือป่วยรวยแท้
ค่ะ
ผู้สาวก็แล่นน้ำตุ้ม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 เนาะ ไปลำบ้านไหนมันก็หอบกระตาหอบกระนั้นนะโอ้ยจากลูกไผเมียไผเห็นบักกับเมียมาหาอุ้มลูกน้อยมาหากับสัตว์เมียหนีบ่สนใจเมียก็หายยังจนบ้านแตกสลายขาดว่านั่งมาภาวนาเห็นกรรมเจ้าของลูกมันโอ้ยกูอยากย้อนขึ้นไปได้เห็นน้ำตาผู้หญิงเนาะก็เหมือนน้ำตาแม่เรา
อ่า ค่ะ
ทุกมื้อนี้ก็แล้วว่าเจ้าของมาอยู่ทั้งปีแล้วก็เอาโหสิกรรมให้กันซึ่งกันและกันปฏิบัติมาแต่นี้แหละถึงบ่นอกใจลูกใจเมีย
ค่ะ
ถึงบ่นอกลูกนอกทางอยู่ในศีลหาขอพ่อได้ซอยเหลือลูกเต้าอยู่
ค่ะ
คันเรื่องผัวเมียนี่ก็พอซอยได้อยู่เด้อแต่ก็บ่การันตีว่าจะเต็ม
ค่ะ
100%
ค่ะต้องเช็คก่อนเนาะพ่อ้เนาะ
ต องเซกันซะก่อนว่าแม่นคุณกินยาปวดหัวสิไปยาแก้เจ็บท้องมันก็บ่ได้เด้
ค่ะ
มันต้องค่อยๆไปว่าผัวคุณน่ะโดนคุณไสยหรือเปล่า
ค่ะ
โดนทั้งคุณน่ะบ่หรือเมียคุณน่ะโดนอะไรไหม
ค่ะ
มันจะเป็นจังซี่
อืม
ขนาดป้ากันไป2 ปีอยากได้ขึ้นปูยังเฮ็ดเอาขึ้นให้ได้
ค่ะอืม
สมัยตะกี้คนให้มีชื่อเสียงก็พอเว้าเอ้ยบ่ได้ทุกมื้อนี้เพิ่นก็ล้มเสียหายตายเสียจากไปแล้วก็เหลือแต่ลูกแต่เมียเพิ่นอันนั้นหนักขนาดว่าเขากอกหมอก็บ่มีพอเป็นหยัง
ค่ะ ค่ะ
เอาเงินหลายๆนี่มีเงินเดือนเด้
ค่ะ
ไปหาจ้างอาจารย์
อืม
ทั่วฟ้าเมืองไทยก็ขึ้นมาได้บัดเสียได้มาบักโกกหน้าโถน้ำปูนี่เนาะ ปูก็เลยว่าจนเราเป็นผู้ย่องอุปถากจนเราเสียชีวิตแล้วทุกวันนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะปู่ก็ดีใจแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยครูมาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ว่าดีใจอยู่อันไหนเห็นน้ำลูกน้ำเต้าเด้อบ่แม่นว่าปู่นาคว่าอวดตนทะนงตัวว่าเจ้าของเก่งแต่ว่าให้มาพิจารณากันซะก่อน
ค่ะ ค่ะ
ไปบ่หามาบ่ถือป้าบ่ได้ก็ติดต่อตั้งช่องพรพารวยสุพรรณไว้เด้อแล้วก็คนมักไปบ่
ครับคนต่อไป
ค่ะ
มันก็ใกล้กันก็คนมักรอด
<laughs>
นั่นล่ะเอามามื้อนี้มีหยังแน่ล่ะลูกว่าเอาน้ำมาเทียนมาถวายนี่ซื่อๆบ่
ค่ะ ก็สิมาตามอันนั้นเด้พ่อตาม ที่เด็ดฝากตอน FC อีกเด้อบัดนี้พ่อสิมีโค้งสุดท้ายพ่อสิมีปวดมีพายบ่พ่อมีตัวเน้นตัวหนัก
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
บ่ ค่ะ
ที่ปูปล่อยไปแล้วปูกับมันจะปูบ่เคยลงอัน TikTok หรือลงอย่างเนี่ยคนเบิ่งหลายปานนี้จะเถื่อ
จ้ะ
คนเบิ่ง 2-3 หมื่นเลยแม่ลูก
ว่าจริงๆ
อยู่ของธาตุภูขาวเห็นบ่
เออ ค่ะค่ะ
ที่ผู้ไป377เห็นบ่
ค่ะ
ค่ะ
ปูเนี่ยนัก377กับ3773
ค่ะได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งอยู่พ่อ <laughs>
บ่
377 บ่ค่ะพ่อ
มันคือได้หน่อย377ลูกถ้ามันเป่ามันก็จะเป่า77เนาะแม่นบ่
จ้ะ
แต่ถ้ามันบ่เป่ามันก็สิมา3773เท่านั้นตัว
อืมค่ะ
สิมา 3773พ่อก็ว่ามันสิมีเท่านี้คันบ่ว่าเลขชุมนี้เลขที่พอ
ค่ะ
จะให้ต่อไปนี่มันเป็นตัวรองตัวกันแต่ว่า จักมันสิแม่นบ่แม่นเนาะถ้าว่าพ่อมั่นใจเลขชุดนี้หลาย
ค่ะ อืม
มั่นใจเลขชุดมากตัวรองก็ได้หมายแค่เลข48กับ05 มีซ้ำนั่นเลขพอ
4805 อืม
รวบช่องเจ้าของบ่ทันได้ลงเด้นี่
<laughs>
เห็นลูกเห็นเต้ามาลงก่อนก็บ่เป็นหยังเพราะว่าพ่อมันตามกระเยิม
พ่อซองใหญ่
พ่อช่องใหญ่สุดแล้วคนติดตาม4 ล้าน 5 ล้าน ติดตาม4 ล้าน 5 ล้านแล้วเนาะสูเนาะ
เออมันเน้นตัวใดเนี่ยพ่อเน้นตัวนี้ก็
ค่ะ
นี่ละตัวบนนี่3773นี่
นี่บ่ เนาะเน้น
นี่บ่ค่ะ
นั่นละวงกลมไม่รอดนั่นละ3ตัวนั่นละนั่นละ
เออ เขาจะไปแบ่งพูดก็แบ่งพูดก็บ่เสียเงินหลายได้นี่
บ่บางพวกหลายส่วนเลข48กับ05นั่นก็สิไปซื้อลอตเตอรี่ที่ไว้ย่างละใบสองอะไรกันแล้วแต่
เนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าหาลังเทื่อเขากินข้าวคำเดียวแล้วมันก็
อ่า
บ่อิ่มเด้
<laughs>
บ่อิ่มเด้เขาก็ต้องกินเพื่อไว้น้ำแน่เนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คำเดียวโดดๆมันก็ไม่อิ่มพี่น้องก็ไปพิจารณาเบิ่งเด้อยำให้แหลกแตกให้ที่
อืม ค่ะ
อันบ่คักอีนี้ก็ลองมาขี่จักรยานแล่นอ้อมลานถ้ำปู่นาคได้เบิ่งซะก่อนก็ได้ <laughs>
ไปลงโทษแล้วนะพ่อ บัดนี้ก็โอ๊ยพักหลังๆนี่คือคนลูกศิษย์ลูกหาคือมาสักลายหลายแท้พ่อวะ
จากไล่
ส่วนมากสิไปทางกัน
ไปทั้งเมตตามหานิยมเพราะว่าพอเด่นทั้งนี้
โอ้เห็น ค่ะเมตตามหานิยมนะคะพี่น้องเด้อค่ะ
เมตตามหานิยมขายดีที่สุดคือสาลิกา
ค่ะอืม
<laughs> กับสาลิกากับยันโภคทรัพย์
อืม
ยันโภคทรัพย์มันสิมีพระแม่ธรณีเปิดโชค
ค่ะ
พระแม่ธรณีเปิดลาภแล้วก็เปิดยันโภคทรัพย์ต่างๆพอสีเอาแต่นะทั้งนี้
ค่ะ
อย่างอื่นพ่อไม่เน้นหนัก
ค่ะ
พอมาทั้งนี้ว่าสันบ่ได้ซื้อว่าปู่นาคมหาลาภ
ค่ะ
สักให้ผู้ใดแล้วถึงจะไม่สวยไม่งามแต่ก็เป็นมหามงคลร่ำรวยกันมากเบิด
อืม ค่ะ
คันผู้ใดได้ลงเข็มไหมล่ะคันปู่นาคได้ลงเข็มให้ใครแล้วอยู่เย็นเป็นสุขพ่อเนี่ยได้แต่ก่อนบ่พ่อก็ลงเข็มให้อยู่ว่าแม่นบ่
อืม ค่ะแม่นพ่อ
นั่นเห็นบ่ว่ามันผู้แรกซะบ่
ค่ะ
นั่นเห็นบ่ก็ใหญ่ก้าหน้าบานมาเท่าซุมื้อนี่แหละ
<laughs> ก้อนหมู่ค่ะก้อนหมู่เลยพ่อ
แม่ยายเวียงหมู่นั่นเห็นบ่
ค่ะ
แม่ยายเวียงเห็นบ่มีอีหยังตัวนั้นน่ะ
ค่ะ
มาหาพ่อทั้งนี้ทุกวันนี้อีแม่สบายได้ฮอดขี้ดินซื้อฮอดขี้ดินขี้ดอนอันนั้นโอ้ยคำคุณหลายอันนั้นน่ะซอยเหลือลูกหลานเต้า
ค่ะ ค่ะ อ่า
วันธรรมดาวันยังก็แล้วแต่ขันเราถือหัวล้านท้องแล้วสิเอากลัวไปใช้กันโอนไม่เธอละ 2,000 3,000 เอามา
อืมก็ดีใจน้ำเล่าเนาะพ่อเนาะดีใจน้ำแม่เวียง
นี่แหละคือคน ซื่อตรง
ค่ะ
มันตรงต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราบ่ลดเราบ่เกี่ยวไปไสผู้ใดสิว่าหยังก็แล้วแต่แม่เวียงแม่หนูเวียงเราบ่อันนั้น
ค่ะ อืม ค่ะหนักอืม
อันนี้ยังสิได้ไปบ้านเราอีกอยู่ไปเปิดภูมิเปิดภพอีหยังเรากำลังเฮ็ดสำนักผู้เด้
ค่ะ ค่ะโอ้เดี๋ยวพอไปเมื่อไหร่บอกได้สิตั้งคนได้บ่สิไปหาเราอยู่
ซุมื้อนี่ นั่นล่ะ ก็เราอีแม่เราก็สั่งบายสีไว้แล้วสั่งแล้วเพียงแต่แค่วันรอเวลา
สิไป ค่ะ
นะรอเวลาหาเลิกหาเบิกเลิกเบิกใจให้เราสกอนสั่นเห็นบ่สั่นพ่อไปเฮ็ดให้พรพารวยอยู่บ้าน
อืม ค่ะ อืม
เบิดหนี้เบิดสินเห็นบ่นั่น
ค่ะพ่อ
ตั้งแต่สมัยตะกี้
ค่ะ
ไปอยู่ไสมันหนักแตกปังปังแล้วดอกคันโทมันถือวาสนากันนั่นน่ะ
ค่ะ
เห็นบ่ไป
อืม
สมัยอยู่ไปพากันไปอยู่ทำยังทำมาแงนนำให้จอกบ่
อ่าค่ะ
ปังปังเห็นบ่จนห้างมีดีได้ตัวมันเป็นซั่นตัว
ค่ะ ค่ะจนได้โชคได้มานก็ได้ปิดหนี้ปิดสินมาแล้วเนาะพ่อเนาะปิดหนี้มาเนาะค่ะ
นั่นแหละนั่นล่ะเคยทำมาแล้วนะ
ค่ะ
พอเคยเฮ็ดมาแล้ว
ค่ะ
พรรษานี่ กะหวังว่าเลขตัวที่พ่อให้ไปเนี่ย
ค่ะ
มันสิไปเป็นมีโชคมีชัยอยู่
ค่ะ
นะบ่หยิบหน่อยก็หยิบหลายเด้อลอตเตอรี่เด้อ
ค่ะ
พิจารณาเอาไว้เลขออกวันจันทร์ลูกนะ
อืม
เลขออกวันจันทร์ลูกวันมหามงคลวันมหาเสน่ห์
ค่ะ
พ่อก็ว่ามันพ่อฝันดีนะ
ค่ะ
แต่มันหักจื้อความฝันบ่ได้แต่หูจักว่าเจ้าของฝันดี
อืม
คันมันจื้อความฝันได้คือสิบอกเลขถึงซุมื้ออยู่
อืม ลืมเออ
แต่ว่างวดนี้มันบ่เคยไปเฮ็ดอยู่จังซั่นนะ
อืม
หนึ่งพ่อเก่งเด้
ค่ะ
ที่ไปวัดป่าดอนบ้านเถื่อนเนาะ
ค่ะ
ความรู้สึกของพ่อคือ เราไปกราบไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์
ค่ะ
กับบ่ได้ตั้งใจที่จะไปขอโชคขอลาภแต่ว่าเขาเจ้าไทยลาวเขาเจ้าไปหุ่มไปเนาะแม่นบ่เขาเจ้าก็เลยว่าพ่อมาขอเลขให้แหน่ผู้ใดก็เห็นพ่อใน
ค่ะ
TikTok แน่แม่นบ่
ค่ะแม่
ในช่องต่างๆแน่
โอ้ยูทูบก็ธรรมดาวะพ่อค่ะ
นั่นแหละ
อืม
เอาอีพ่อขอแล้วนี่เก่งเด้
ค่ะ
พ่อมีความเก่งพ่อเป็นอย่างที่พ่อจะไม่เคยไปสถานที่อย่างสั้นน่ะ
ค่ะ
บังเอิญว่าไปขอยายจันแม่นบ่มื้อนั้นน่ะ
ค่ะ
พ่อไปขอยายจันยายจันพ่อบ่ได้ขอได้พ่อนั่งข้างในเด้
อืม
บ่ได้ลงทรงบ่ได้หยังแต่ว่าขอนั่งข้างในซื้อแม่อีแม่ให้มา375
ค่ะ
บัดนี้มาขอน้ำปูปลาปลาขาวเนี่ยเอาได้ 377นั่นน่ะเห็นบ่นั่นน่ะ
อืม อืม
พ่อก็เลยว่าเอ้ามันคือเข้ากันคักแน่แท้ก็เลยว่าจังซี่นะมันเลยเข้ากัน
ค่ะ
พ่อก็เลยพอถึงมั่นใจเพราะฉะนั้นแหละพยายามมึงไว้นั่นนะแต่ว่าส่วนเลขมั่นใจตัวนี้แต่ว่า75มันบ่ได้เอาลงเนาะ
ค่ะ
75บ่ได้ลงขีดเส้นหน่อยจักหน่อยก็ได้ลูก
เออกันไว้อ่ะ
กันไว้เอาตัวกันน้ำกันนั่นแหละทั้ง3ตัวนั่นแหละ
อืม
กันไว้จักหน่อยนึง ปฏิว่าบ่บอกบ่สอนอีก
<laughs> เพื่อเป็นจังบุญเนาะพ่อเนาะค่ะ
โอ้เคยซอยเหลือคนมาอยู่สมัยเลข45กับ17ตะกี้แล้วลูกเนาะ
ค่ะ
พ่อจะรับโทรศัพท์บ่ไหวก็มีแต่ลูกพ่อนนี่
อืม
ลูกสุนี่สมัยตะกี้บัด ผักอีตูผมมาอยู่น้ำเนาะ
ค่ะ แม่น
ผักอีตู่ก็มาอยู่นำซะ บัดนี้ก็หลายผู้หลายคน ลูกหลานก็ได้ ซุมื้อเขาก็ใหญ่กล้าหน้าบานแตกสานะโมไปได้ดับได้ดีเบิดซุผู้ซุคนแล้ว
ค่ะ
นั่นล่ะ มันเป็นจั่งซั้นล่ะ
ค่ะ
พ่อคิดฮอดเบิดซุคนเด้ลูก
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพ่อไม่คิดถึง พ่อคนนี้เป็นนั่งอยู่ตรงกลางของหัวใจของลูกเต้า ส่วนลูกเต้าเลยสิพากันแยกแตกแยกไปไสแล้วไปสิคิดฮอดพ่อ อันนั้นก็แล้วแต่
ค่ะ
ส่วนเป็นพ่อมันบ่สามารถสิฮักผู้ใดได้หลาย
ค่ะ
สามารถสิฮักผู้ใดได้น้อย คือฮักท่อกันเบิดซุผู้ซุคนเท่านั้น
ค่ะ
ผู้ใดคิดฮอดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็นั่งอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมไม่ไปไหน
ค่ะ
นั่งอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม คันคิดฮอดพ่อ คันบ่มีข้าวกิน มื้อใดลำบากอะ มาก็ได้
ค่ะ
ก็มาหากินข้าวกินน้ำนอนอยู่คือเก่าก็ดี พ่อเป็นอย่างนี้ พ่อเป็นคนฮักลูกฮักหลานสิ เห็นบ่ลูกหลานเห็นบ่
ค่ะ
แตกบึ้มๆอยู่ทางหลังอะ
จ้ะ
ยังมาหน่อยเด้น่ะ
ค่ะ
มันยังสิไม่พ่อลูกผู้นาคห้าคนหมดเด้
<laughs>
หลานเป็นกือ อ่ะ มาเอาเลขมาเบิ่ง
ค่ะ
เอา เว้านัวหัวม่วนก็ได้พี่น้อง ฟังไป อันนั้นมันเป็นประโยชน์กะ ไปพิจารณาเอา อันใดที่มันเป็นโทษก็บ่ต้องไปสนใจเด้อ เอา นี่คือ เอา คือบ่เขียนวันที่นี่ล่ะ โอ้ เขียนแล้วเนาะพี่น้อง อ๋อ ปู่นาค อย่าลืมว่าปู่นาคนี่เป็นแอดมินคนเดียวในโลกเด้ ที่บ่มีกระดาษและกับปากกา ของช่องของเจ้าของ บ่หลีบ่เฮ็ดพี่น้อง บ่หลีบ่เฮ็ด มีช่วงมาเฮ็ดเลขลาวนี่ล่ะ อาจารย์ความมาเฮ็ดแน่ เอ้า มื้อนี้ให้แนวทางนะพี่น้องเด้อ ของปู่นาคมหาลาภ งวดประจำวันจันทร์ที่ 16 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2567 พี่น้อง ให้ตัวเต็งๆ ให้ตัวหนักได้แก่ 377 3773 แล้วก็ 77 ส่วนตัวรองไว้แล้วนี่ก็ 4805 กับ 75 พี่น้อง
ค่ะ
ให้เห็นคลิปนี้แล้ว ให้พี่น้องมีโชค มีชัย ถูกหวยรวยเงินทอง ทำมาค้าขายร่ำร่ำรวยรวย เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี เบิดไปเลยเด้อ อ้าว สาธุ สาธุ
สาธุ
อ่ะ เอาไปฝากพี่ฝากน้องลูก